วันนี้ เที่ยวไปทุกที่ dsp.com นะพาเที่ยวตลาดวโรรสครับลองดูบรรยากาศนะครับ
เป็นธรรมดายังหนุ่ม
เป็นร้านขายดอกไม้นะฮะตอนนี้ในส่วนของโซนร้านขายดอกไม้ครับ ลองดูดอกไม้สวยงามนะครับ ก็ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ ถ้าจะมาที่นี่ก็หาที่จอดรถค่อนข้างยากนะฮะไปฝากรถดีกว่านะครับในไปรษณีย์ก็ได้นะครับ20 บาท นะฮะตอนนี้เป็นโซนของดอกไม้นะครับ
กินยาแล้วก็รับกินยาแล้วก็รับไม่รู้ว่า
วันนี้เบญจมาศนะครับสวยงามมากนะครับตรงกับวันพ่อพอดีนะครับ ถ้ามาจะดูความสวยงามของดอกไม้นะฮะตลาดวโรรสที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับตอนนี้ส่วนดอกไม้ที่ ยังไม่ได้จัดเราพาเดินไปแล้วตอนนี้เรามาดูดอกไม้ที่จัดในงานพิธีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น งานแต่งงานบวชรับปริญญานะฮะแล้วก็งานศพลองดูนะครับ
สารว่ามันคือว่าคือว่า
นี่ก็พ่อค้าแม่ขายนะครับก็ทำมาหากินกันขยันขันแข็งนะฮะเนี่ยฮะตอนนี้รถตำรวจมานะครับถ้าท่านจอดรถไม่ดีนะครับ จอดรถเกะกะเกะกะท่านจะโดนล็อกล้อนะครับเหมือนเมื่อกี้ DSP ก็ จะจอดรถนะฮะก็มีคนจะออกปรากฏว่าแกขึ้นไปนั่งสักพักหนึ่งแกก็ไม่ออกนะครับแกก็ทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะฮะ แล้วสุดท้ายแกก็ไม่ออกนะครับ เราก็เลยต้องไปหาที่จอดรถใหม่รอสัก10 นาทีฮะ จัดนู้นนะฮะจัดดอกไม้จัดอะไรอยู่นะฮะก็ไม่ยอมออกสุดท้าย เราก็ต้องไปหาที่จอดรถใหม่นะครับ นี่มีร้านสตรอเบอรี่นะครับไม่รู้ว่าราคาเป็นยังไง มาเชียงใหม่หน้านี้ก็สตรอเบอรี่นะฮะเราก็คงต้องซื้อสตรอเบอรี่กินกันก่อน นะครับ พันธุ์หวานโครงการหลวงนะครับโลละ ไม่มั่นใจนะครับว่า80 บาทหรือเปล่าเพราะว่า เห็นแม่ค้าเขียนไว้80 บาทอันนี้เป็นส่วนของโซนของดอกไม้และผลไม้นะครับ ซื้อดอกไม้ สวยดี ดอกไม้สวยงามฮะกำละ10 บาทนะครับ ก็ในส่วนของสตรอเบอรี่นะครับ กินไหมลูก เท่าไหร่
สวัสดีครับ
ไข่ไงพันหวานนะ
แถมไปแล้วเหนอะพี่นะ
แถมแล้ว
เลือกเลยลูก300 350ลูก
โลเลย ไปดูข้างก่อนนะ
นี่จะเป็นพันหวานลูกอันนี้จะเป็นพันกรอบออกเปรี้ยวครับ หันกล่องใส่มันปิ้งปิ้งเนาะ
สวยงามนะครับ
ชิมได้นะลูก ได้กัน
เอามา
เราชิมได้นะคะเอาลูกอ่ะ
ลองชิมดูลองชิมดู
ลำ
ใจหวานน้ำแบนมาก็ไม่ชอบ ด่าลูกเอง
เอาลูกอ่ะ
ลองดูนะครับโอ้โห
เอาลูกอ่ะตัวเอง
อย่างงู้นไข่ไงฮะโลเท่าไหร่
350จ้ะ ถ้าตัวกรอบ250จะได้ลูกใหญ่
อ๋อวันนี้
เจ้า นั่นมันผูกจับพอดีอะเอาเข้าตู้เย็นไว้เลย
ขออนุญาตเป็นกล้องนะฮะเดี๋ยวนี้
ห้ามล้างเนอะกินวันไหนล้างวันนั้น
DSP ลอง ชิมสตรอเบอรี่ดู
ตัวกรอบนี่มันจะออกเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะคุณ
หิ้วได้นะ
แต่ถ้าตัวหวานนี่มันจะเนื้อนิ่มกว่า
น้ำพริกหนุ่มกับตามคนเดียวซื้อละ
โล เอาไหม
ลำกว่าแต่ก็มีหอมเนาะ
ครับเดี๋ยวเราจะอุดหนุนแม่ค้าใจดีนะครับสักโลหนึ่งชิมได้เลย
อันนี้จะเป็นไซส์ครึ่งโลถ้า3 กล่องนี่พร้อมกินนะจ๊ะถ้าขาวๆนี่เดินทางหลายวันได้ค่ะ
นะครับ
ตัวนี้กินเลยจะแยกให้เรียบร้อยเลยค่ะ
อัน
นี่พร้อมกินเจ้า
นี้หลายวันหน่อย
เจ้าเอาหลายวันเอาเขียวได้นะคะห้ามเอาแดงนะเจ้า
เดี๋ยวเราซื้อแล้วเดินกินไปก่อนตรงนี้นะ
ได้ค่ะตรงนี้ได้
เอา
เจ้า กี่กล่องคะ
เอากล่องเดียวครับ
จะจิ้มก่อนเนาะ
ครับครับลองชิมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนใหม่
ได้ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าเดินทางแนะนำเอาขาวๆแบบนี้นะคะ
ครับครับครับอยู่ได้กี่วันฮะไอ้ขาวๆอย่างเงี้ย
จะไว้หลายวันได้ ขาวๆนี่ถ้าเราไม่แช่เย็น2 ถึง 3 วันได้แต่ถ้าแดงนี่2 วัน
ครับ
วันที่2ต้องทานให้หมด
ครับนี่ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านต้อยเจ้า
ต้อยผลไม้นะฮะ
เจ้า
โอเคฮะเพื่อนๆมาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมร้านต้อยผลไม้นะฮะใจดีสตรอเบอรี่อร่อยราคาเป็นกันเองนะครับอย่าลืมนะในช่วงนี้มีสตรอเบอรี่ค่อนข้างเยอะร้านต้อยผลไม้อยู่ตรงตลาดวโรรสนะครับ
ค่ะ
ก็หาที่จอดแล้วก็มาอุดหนุนได้เลยแม่ค้าก็ให้เราได้ชิมรสชาติดีนะครับ ก็ นะครับ
สำเนียงคนออกนะ
ดูนะครับ
แต่อันถ้าจะกินของแห้งเอาสีดำแล้วสีดำจะอร่อย
ก็ DSP ก็ขอ จบคลิป เที่ยวตลาดดอกไม้และตลาดผลไม้ตลาดวโรรสนะครับก็มีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ
แค่ก็150